เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ ที่นี้เกาหลีใต้ครับ ทุ่งนาเกาหลีใต้ครับ เก็บภาพทุ่งนาเกาหลีใต้มาฝาก เอาไว้เบิ่งครับ ยามเมือบ้านพี่น้อง มีแต่เฮา มีแต่เฮาอ่อนตอน เฮาอ่อนตอน ได้เวลาเลิกงานแล้ว
เปิดก่อน เปิด
ยกสู้ 8 นิ้วหน่อยเด้
โอ้ ข่อยสู้บ่ไหวหรอก ข่อยตัดดาบแค่ข่อยสิตายแล้ว ไม่แล้วดิ
ต้องแยก ต้องแยกเนาะ ต้องแยกประมาณนี้
น่ารัก
จริงต้องแยกจริงแหละ
ทุ่งนาเกาหลี ทุ่งนาเกาหลีครับ เออ พี่น้อง มีรถอีแต๊กคือบ้านเฮานะ เฮ้ย ซูมไม่ได้ อยากเล่นไม่เป็น ยังหาวิธีซูมไม่ได้
ก็เปิดแอร์ข้างหลังเลยครับ แอร์เย็นครับ
เส้นนี้ใกล้เหรอพี่ บ่เอาแอร์ฮ้อนเด้อ ข่อยฮ้อนตอนนี้
10 กว่ากิโล
ไม่เอาแอร์ฮ้อน
ออกนี่เลยดีกว่า
ก็อยากตกแต่อยากตกบ่ได้ พูดงานก็จะลงบอดตกลงมาลงอีกฝั่งนี้
พรุ่งนี้ก็เอ็ดลงมา
นั่นเปิดไอ้ตัวนั้นเลย
เดี๋ยวก็ไปเรียนหนาวมาคือเก่า
มันหนาวนะ มันหนาว เปิดของตัวเองคนเดียวไม่ได้หรอ
ไม่ได้ หันมาหา
ก็จ่อเข้าไปหาตัวเองเลยนะ นี่ก็ปิดมันหนาว